สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel เซาะเก๋งเซาะแอวแถวแถวในป่านะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ก็เลยต้องเข้าป่า เข้าป่าเข้าเขา มาหากินอะไรอย่างในป่าดีกว่าครับ ถ้าไปหากินแถวร้านแถวอย่างก็เสี่ยงครับผู้คนพลุกพล่าน วันนี้ฉายเดียวครับผม มากับเจ้า Pcx คันนี้ครับผม มาลองโป้ใหม่ครับ ว่ามันจะขยับเขยื้อนหรือเปล่า มันจะดิ้นตกหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาผักหาไม้กัน ว่าแล้วก็เดินทางกันครับผมนี่เลย สิ่งแรกที่เราจะเอานี่เลย ผักกับน้ำพริกครับ <laughs> นี่เลย อ่า ของกินกับน้ำพริกครับผม แผ่นดินเย็น ใส่ในตะกร้าเลยครับ โอ้อันนี้ อันนี้กินมาได้นะครับ โอ้ข้างในข้างบนนู้นอ่อนมาก มันเพิ่งออกนะครับ นี่เพิ่งกำลังเพิ่งออกเพราะว่าดินยังกำลังชื้นครับผม อ่า นี่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราเข้ามากันในป่าแล้ว เรามาหาวัตถุดิบนี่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 ครับ นี่ครับ โอ้โหกำลังอ่อนๆเลยนี่ จริงๆอย่ามาหาบอนเต่าคงมันแน่อาจจะบ่มีครับ อ่า เอานี้ไปก่อนแล้วกันครับ เอาไปกินกับน้ำพริก มันจะหอมมากเลยครับเนี่ย หอม หอม หวาน นี่ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ถ่ายทำนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราลงไปกันข้างล่างครับ ข้างล่างฝั่งนี้น่าจะมีครับในบริเวณนะครับ ป่าแถบนี้ แถบนี้ อันนี้ก็เป็นป่าแถวๆบ้านลุงพูนนะครับ ใกล้ๆ เข้าป่าเข้าเขา นี่แหละ เมื่อก่อนมาหากับอุ้ยเปียกก็มาหาแถวๆนี้แหละครับ อืม อ่ะไปกันครับ แต่สิ่งข้อควรระวังที่นี้ก็คืองูครับผม <laughs> โอ้ อันนี้ยังต้นเล็กอยู่เลย จะมีหรือเปล่าครับ บอนเต่าบอนเต่า อ่า นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วอืมโอ้ กำลังอ่อนๆอยู่เลยครับนี่ อึ๊บ อืม โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับเห็นเห็นไหมครับ อ่อนๆเลยครับ อืม ถ้าเป็นถ้ามาก็เปี้ยจะได้เยอะครับ เห็นไหมครับนี่เลย ปึ๊บ ใส่ในตะกร้าวันนี้มาช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งในป่าครับผม จริงๆมันมีหัวข้างในนะครับถ้าจะเอาไปปลูกเนาะ นี่ ยังอ่อนอยู่เลยครับ อันนี้เขาขายในตลาดเขาขายกันประมาณมัด มัดหนึ่งประมาณสิบบาทครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บกันไปเรื่อยๆครับ หาง่ายๆหาอยู่หากินตามทำธรรมชาติ หนีโควิดเข้าป่าครับ โอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันนั่นน่ะ อืม โอ้นี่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  กำลังสวย ต้องดึงจริงๆถ้ามีมีดอะครับเอามีด เสียบเอาก็ได้โอ้โห อันนี้อันนี้แก่ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็แก่อยู่ครับ โอ้มีมีตัวแมงปอ แมงปอนะครับ <laughs> ถ้าเป็นภาษากลางนี่จะเป็นอีกแมลงหนึ่งนะครับ คนนี้แค่แก่ไปครับ แก่ไปหน่อยหนึ่งเป็นยังครับเอาไปฮะนะ กินได้อยู่ครับ กินผักกินไม้วันนี้ก็บ่นอยู่คนเดียวนี่แหละเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้เปี้ยเข้าป่านะครับเพราะว่ามันมียุงมีอย่างเงี้ยครับเยอะ อ่าไปเราไปกันข้างหน้าต่อดีกว่า โอ้ จะได้ไหมครับ เข้าป่าอยู่ป่าอยู่เขา วันนี้พาท่านผู้ชมมา trekking โอ้นี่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  โอ้อันนี้แก่แล้วนะครับ ป่าแถวนี้ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ มองไปทางไหนก็ตันถิง <laughs> โอ้นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว ปุ๊บ นี่อุ๊ย อันยังอ่ะตกใจ <laughs> อันยังกับโหนุ่มๆ อันตรายนะครับในป่าในเขา อ๋อนู่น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 เจอแล้วเดี๋ยวเอานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาทางนู้น เอานี่ก่อน นี่นี่นี่ อ่อนเลยเนี่ย เออ นี่เลย นี่นี่นี่อันนี้ก็มีครับ บนดินชื้นนะครับแต่ว่าจริงๆผมอยากจะมาหาเห็ดถอบครับแต่ว่ายังไม่มีเลย เห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะนะครับ อืม โอ้ยขาวมากเลย ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ อ่า มัวแต่โม้อยู่ <laughs> นะครับมันมีเมื่อกี้ผมเห็นไอ้เนี่ยเอา อ่านี่นี่นี่ บุกนะครับ อืม โอ้อันนี้มันเป็นใบนะครับ จริงๆถ้าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะฮะที่มันมีดอกอะครับมันจะอร่อยกว่า อันนี้มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ต้นเล็กนิดเดียว ไปกันต่อครับผม ปกติมันจะ เอ่อมัวแต่ถ่ายรู้สึกว่าจะหลงป่าครับ ทางมาทางไหนไม่รู้ <laughs> ไปทางนี้แล้วกันอยู่ป่าอยู่เขาหากินตามธรรมชาติ นี่ มันจะไม่ค่อยอร่อยนะครับอันนี้ก้านเล็กนิดเดียว เอาไปเห็นเนาะเผื่อเจอเพื่อนมัน แถบนี้จะเป็นผืนแบบนี้เลยครับ มีเป็นกลุ่มก้อนส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเป็นกลุ่มครับก็จะขยายพันธุ์ด้วยหัวนะครับ เห็นไหมครับอึ๊บ เดี๋ยวขุดให้ดูโอ้หักไปแล้ว อืม ระวังนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าหมูจักเนี่ยอาจจะเอาไอ้ต้นนี้ไปก็ได้นี่ เห็นไหมครับใบไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้นเหมือนกันมาก เห็นไหมครับ <laughs> อุ๊บ นี่ มีเอาไปพิษพ่องก่อนเนี่ย <laughs> อันนี้แก่แล้วแก่แต่ก็อร่อยอยู่ครับ มันมัน มันเปื่อยนะครับเวลาเอาไปต้มเปื่อยมาก โอ้โหเยอะมากครับดูข้างบนเต็มเลย โอ้มีแมงกินูนด้วยครับนี่ อืม เนี่ยครับเสียงป่าเสียงเขาแงบแงบ อืม โอ้แก่แล้วอ่ะ อ่า เลย เดี๋ยวขอตัวเก็บแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวไปกันข้างหน้าต่อครับ ส่วนใหญ่ผักพวกนี้มันจะออกในป่าไร่นะครับป่าในพื้นที่แบบหน่อไร่เยอะๆแบบนะครับ นี่อันนี้เป็นไม้ไร่ แต่หน่อมันยังออกเนาะ ใจเย็นต้องรอให้ฝนตก เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแล้งนะครับ ต้องรอให้ฝนชุกจริงๆหน่อไม้นี่ถึงจะออกครับ นี่ครับบรรยากาศป่าบรรยากาศเขา นานแล้วไม่ได้เข้าป่า มัวแต่ไปป่าไหนกับโอ้โหข้างบนนู่นเต็มเลย มาทางนี้ครับ อ้อมมาทางนี้ โอ้ โอ้อันนี้ก็มีแต่ต้นเล็กนิดเดียว โอ้มันแก่หมดแล้วอ่ะ จริงถ้าได้แบบเนี้ย จะอร่อยมากเลย ถ้าส่วนใหญ่ถ้ามันออกมาก็จะประมาณนี้แหละครับ ออกเยอะมาก เรารถจอดข้างบนนู่นนะครับแล้วเราลงมาข้างล่าง ได้เยอะละ จะเต็มตะกร้าแล้วครับ มีแต่เคล็ดไม้ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปหาหาอันอ่อนๆมัน จริงๆอันแก่ๆนี่ก็กินได้ครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะชอบอ่อนๆอะไรที่อ่อนๆมันจะอร่อย อืม ได้ละเดี๋ยวเราไปหาผักอย่างอื่นต่อครับ อันนี้น่าจะเอาแค่นี้พอแล้วครับ อ่าเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะมีผักอย่างอื่นนะครับที่เราจะใส่เข้าไปก็จะมีชะอม กับผัก อย่างอื่นครับผัก ผักผักไหนผักตีนตุ๊กแกอะไรพวกนี้ครับเราจะเอาไปแกงใส่ โอ้นี่เห็นไหมครับ อันนี้เขาจะขยายพันธุ์ด้วยหัวนะครับ มีการแตกหน่อแบบนี้เลย จะไปจะไปก็เจอแต่อันอ่อนๆนี่นี่นี่ถ้าถ้าได้แบบเนี้ย ถ้าได้แบบนี้ครับ จริงๆถ้ามันเอากันเพิ่นจะเอาแบบนี้นะครับ อืม มีกระใบ <laughs> แก่มากอะ <laughs> ข้างล่างนี่เป็นลำห้วยนะครับลำห้วยแต่ไม่มีน้ำนะครับเวลาฝนตกน้ำก็จะชะจากบนดอยลงไปสู่ข้างล่างนู่น เออนี่นี่นอ <laughs> นอตายตาย ไปกันต่อครับอืม โอ้ตอนนี้ผมมาอีกที่หนึ่งแล้วครับ อ่าที่จะมาหาพักอันนี้ครับ แผ่นดินเย็นคือโซนนี้จะเป็นโซนที่แบบว่า อ่าผักอันนี้เยอะมากครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไปหา ต้นกระชายครับผมอ่านี่ ฝั่งกระชายจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับอ่าแถบนี้จะเยอะมากเลยครับกระชาย เอาไปใส่จีนน้ำยานะครับอร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวรถเอารถจอดไว้กันตรงนี้ครับผม ถนนมันไม่ได้ยากนะครับอ่ามันก็เปลี่ยนดินแดงแบบนี้นะครับแต่ถ้าฝนตกลงมาก็ลื่นอยู่ครับ ไปเราเข้าไปข้างบนกันดีกว่าจะเอาตะกร้า ไปตามหาผักแผ่นดินเย็น โอ้จะมีก็โอ้ผักอันนี้ก็กินได้นะครับนี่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  ผักกูดก้องอืมอืม หรือว่าใบอย่างก็เนี่ยที่ท้องอ่ะ ใบมันจะเป็นแบบนี้นะครับอืม เขาเรียกนะตีนมังกรนี่กะ <laughs> เท้ามังกรหรือเปล่า โอ้ เข้าป่าคนเดียวนี่ก็เหงานะครับอ่ะเหงาเงาไปก่อนคลิปหนึ่ง คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ คลิปนี้มากันเดียวเดียว เมื่อก่อนแถบนี้แผ่นดินเย็นเยอะมากครับ แต่ตอนนี้หายากแล้ว มีแต่ป่าไม้ ยุงก็เยอะ ไปไปกันต่อครับ เราไปกันข้างใน เจอผักอย่างเอาหมดครับณตอนนี้ นี่เจอแล้วครับอุ๊บ อ่านี่ยังอ่อนอยู่เลย ไปต่อครับเริ่มล้าแล้วครับ อ่ะไป ไปต่อโอ้นี่ครับ เจออะไรเอาหมดครับนี่ ผักกูดก้องใส่เข้าไป เดี๋ยวก็เอาไปแกงรวมกัน <laughs> ถ้าอุ้ยเปี้ยมานี่อุ้ยเปี้ยจะแยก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 ครับแยก แยกผักแต่ละชนิดออกจากกัน อืมอันนี้ก็อันนี้ก็กินได้ ยอดอ่อน อุ้ย ตกใจหมด <laughs> ตกใจหมดครับกิ่งไม้ อันนี้มันต้นเล็กนิดเดียวอยู่เลยครับนี่ ต้องร้องมันใหญ่ๆก้านเล็กนิดเดียว เล็กมากแต่ก็เอาไปเถอะ เพราะว่าช่วงนี้มันหายากมากครับอืม นอกจากว่าไปหาในตลาดครับหาง่ายอันนี้ บุกนะครับต้นบุก ใส่เข้าไป ได้สามสี่อันแล้วไปตอนนี้เรามาอีกโซนนึงครับ
ไปกันต่อครับ
โซนที่บอกว่ามี เขาเรียกว่ามีอะไรนะมีต้นกระชายเยอะแบบนี้ครับ โอ้โห อยากให้มีป่าต้นไม้แบบใหญ่ๆแบบนี้เยอะๆอันนี้เขาบวชไว้นะครับ อืมไม่ใช่ต้นกระชายครับแต่เป็นแผ่นดินเย็นโอ้ แบบนี้แผ่นดินเย็นเยอะอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้มันยังอ่อนอยู่ครับ แต่ถ้าสักพักอ่ะใบมันจะมันจะคุมปกคลุมดินนะ
ห้อย
เก็บไปครับ เจออะไรเก็บหมดครับตอนนี้ นี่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  นี่มีครับ อ๋อนี่ก็มีอันนี้ต้นบอนบอก อันนี้ก็มีโอ้อันนี้อันใหญ่มาก อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากครับ อ่า ยิ่งอ่อนยิ่งอร่อย ตอนนี้ใบไม้เต็มหมดเลย <laughs> เมื่อก่อนแถบนี้ต้นกระชายเยอะมากแต่ว่าตอนนี้หายไปหมดแล้วครับ ไม่เจอเลย หรือว่าอาจจะมีอีกฝั่งนะครับผมอาจจะหลงทิศหลงทาง <laughs> จริงๆถ้าเป็นแบบนี้ครับอร่อยที่มันมีดอกแบบนี้ครับ หอมมากเลยครับเนี่ย แต่ว่าต้นมันเล็กมากมันต้องต้นขนาดนี้นะครับ ถึงจะใช้ได้ ไปกันต่อข้างในครับ ว่านี่แผ่นดินเย็นเจออีกแล้วครับ อืม ใช้ได้อยู่ รู้สึกเหนื่อยล้ามากเลย นานแล้วครับไม่ได้เข้าป่า ประมาณสักปีหนึ่งได้ผมเพิ่งเข้าไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ จริงๆมันมีผักแบบนี้ครับ ผักติ้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่มันไม่มีขนแบบนี้ครับ มันจะกินได้ครับแต่นี่มันมีขนมันกินไม่ได้ อืม โอ้อันนี้แก่ไปแล้ว เห็นไหมครับ อืมแต่ต้นมันเล็กมากเลยครับ ยิ่งผ่านไปผ่านไปก็ต้นเล็กลงเล็กลง <laughs> เมื่อกี้ผมเดินข้ามไปเขาลูกนู้นแล้วก็ลงมานี่แล้วก็ขึ้นมานี่นะครับ ออกกำลังกายครับผอมแน่นอน <laughs> ไปกันต่อข้างในดีกว่า หาพักหาพักอย่างอื่นต่อ ผมมาตามหาต้นกระชายนะครับ เจอเลย เจอแต่แผ่นดินเย็นเนี่ย เจอแต่แผ่นดินเย็นนี่เลย อึ๊บ อ่า ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแล้งฝนเพิ่งลงเม็ด ผักอะไรก็เลยแบบ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้ดอกไม้ป่าครับ สีขาว สีขาวเลยมันมีสีดอกสีม่วงๆเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นดอกสีม่วงๆอยู่ทางไหนไม่รู้ นี่เขาบวชป่ากันครับนี่เป็นป่าชุมชน ปีนี้ไฟ ไม่ค่อยมีไฟป่าครับ ก็จะรกๆแบบนี้ครับ แต่ถ้ามีไฟป่านี่คงบ่เหลือแล้วเนาะ <laughs> ไฟมาป่าตึง มาส้มเต่ง ผักหวานฟง <laughs> ใจกัน เดี๋ยวเราลงไปหารถแล้วครับเอาได้แค่นี้ก็น่าจะพอละ ตามหาต้นกระชายยังไม่เจอนะครับตอนนี้ เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัย เพราะว่ามันในป่ามันมีใบไม้แห้งเนาะ ได้เยอะอยู่พอสมควรครับโอ้ตรงนี้เป็นหิน ปีนี้น่าจะมามีเห็ดถอบครับเพราะว่าไฟมันมาไหม้เนาะ แต่มันมาไหม้ก็ดีแล้วครับถ้ามันไหม้นี่ มันจะแรงกว่านี้สองเท่าครับผม ตอนนี้เราอยู่บริเวณที่ สูงสุดแล้วในป่านี้ น่าจะฝั่งนู้นสูงกว่าอีก <laughs> ให้ดูบรรยากาศครับ ไปไปกันละเดี๋ยวเรากลับไปหารถแล้วครับเพราะว่าเรามาไกลเหลือเกินแล้ว เรามาจากตรงนู้นนะครับ อ้อมขึ้นเขาลูกนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมานี่ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับลงไปแล้วครับ เรากลับมาถึงรถแล้ว ได้พักพอสมควรครับ อาจจะเป็นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราไปกินแค่มื้อเดียวเนาะยุงเยอะมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้แสบทั้งแสบทั้งคัน เดี๋ยวก็จะขอตัวลงไปแล้วครับ เดี๋ยวหากินน้ำกินท่าแป๊บหนึ่งตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มใกล้ๆจะอัสดงแล้วครับ อีกประมาณสองชั่วโมงคงมืดแล้วครับบริเวณนี้เนาะ ไปไปแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็จะไปลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลุงพูน Channel เซาะกินเซาะแอวแถวๆในป่าครับวันนี้ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ